Where'd you go? Where's your home? How'd you end up all alone? Can you hear me now? There's no light, there's no sound. Hard to breathe when you're underground. Can you hear me now? Hear me.
สวัสดีครับ วันนี้เราพบกับรายการ Better Gamer Review นะครับ โอเค วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการลง sever Minecraft นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เริ่มกันเลยฮะ
ครับ
ให้คุณเปิด Google Chrome ฮะ แล้วแต่เอาอินเทอร์เน็ตก็ได้ แล้วแต่คุณนะ
<laughs>
แต่ที่รู้ต้องเป็นอินเทอร์เน็ตหรือไม่ก็ Google นะ
แล้วแต่คุณจะศรัทธานะครับ
ครับ เฮ้ย แล้วครับพิมพ์คำว่า Minecraft Server Net เอ้ย Minecraft Net ดิ Minecraft Net
minecraft.net ครับ minecraft.net
เออครับ .net ฮะ โอเค คลิกเข้าไปครับ แล้วคลิกอย่างนี้ครับ ดาวน์โหลดนี่ ผมจะไปแบบไฟสายฟ้าแลบเลยนะครับ โอเค
<laughs>
แล้วก็คลิกตรงนี้ นี่คือดาวน์โหลดเซิร์ฟเวอร์ โอเคครับ ผมจะลบไอ้ตรงนี้ออกก่อนนะแคป นะแคป ลบออกก่อน ลบแล้วนะครับ ก็จะเป็นโฟลเดอร์ว่าง โอเค เราดาวน์โหลดได้เสร็จ เปิดอันนี้แฟ้มนี้ขึ้นมา แล้วคุณลากตรงนี้ เราเล็งที่ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ลากเข้าใส่นะ โอเค แล้วก็คุณก็กดตรงนี้ แล้วก็ run นี่นะมันก็จะ run ให้อย่างนี้นะครับ ก็รอแป๊บนึงครับ
อ๋อผมกินขนมรอนะครับ
ครับ
<laughs> อ้าวไม่มีอารมณ์ขันเลยเหรอครับคุณลุง
แล้วคุณก็กดกากบาทครับ กดกากบาทออกเลย มันไม่ออกให้กูวะ โอเคฮะ
เป็นไรป่ะเนี่ยเป็นไรป่ะเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอเค เอาชิบหายฮะ โอเค อ่ะ เปิดโฟลเดอร์นี้ขึ้นมาก่อน
อ่า
ก็จะเป็นอย่างนี้
ใช่เป็นอย่างนั้นแหละ
เอ้ย ปิดดิ เสียเลยโถ่เอ้ย ปิดดิ โอเคครับ มันก็ปิดให้แล้ว แล้วคุณให้คุณเปิด Notepad ขึ้นมา ผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีโปรแกรมนี้ฮะ ถ้าไม่มีก็
ไม่มี ก็ไปลาหมาตายนะครับ
โอ้ครับ อยากให้คุณอาร์ตพูดนะ แล้วก็ลาก sever ปกติขึ้นมา นี่ ถ้าไม่มีก็ไปโหลดเอาครับ เขียนว่า Notepad แล้วก็ลากใส่ นี่ อย่างเงี้ยฮะ ดูดีๆครับ แล้วก็ Allow Nether คือเปิดนรกไหม ผมปิดนะ เพราะว่ามันแหลก ถ้าเครื่องใครแหลกให้ปิดนรกอ่ะ มันจะได้บรรเทาไป เวอร์ของคุณชื่ออะไรอ่ะ ก็ชื่อเวอร์ฮะ โอเค ก็แปลว่าโลกฮะ
เฮ้ยแมงสาบไอสัตว์
Allow Fly แปลว่าบินไหม แล้วแต่
บิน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 
FRUE ผมต้องการบินนะ Server Port ปล่อยไปฮะ แล้วก็ Level อะไรก็ช่างแม่งครับ ผมก็ไม่รู้ฮะ Level Seed ถ้ามีก็ใส่ไปครับ เพราะว่า Level Seed นี่เราจะมาเกิดอยู่ตรงที่ดีๆฮะ
232525
อ่ะ มีเหรอ
ไปเจอมาในคลิปอะไรไม่รู้
นะ
<laughs> เออ
เราใส่ดู 232 สอง
เอ้ย23หรือ24วะ
โอ้พอเหอะเดี๋ยวแม่งเน่า sever IP ปล่อยไปฮะ max boost เอ้ย max อะไรวะเขาเรียกอะไรที่สร้างอะภาษาอังกฤษหรือว่าอะไรสร้างอะ
สร้างอะไร
สร้างอะหรือว่า
อ๋อดู
อะไรวะ
ดูดูทำ
โคตรตีน spawn
เฮ้ยนี่ไง
spawn อะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันฮะแล้ว whitelist whitelist ไม่ต้องสนใจแล้วครับเออสนใจดีกว่า whitelist คือ แบบว่าเราจะใส่ชื่อนี้ลงไปฮะเราเปิด
ไม่
whitelist ปุ๊บเราอย่างเราคิดอย่างนี้เราใส่ชื่อผมสมมติว่าผมจะเล่นกับอาร์ต
ครับเล่นกับผมครับ
เล่นกับอาร์ตแล้วก็ ผมอะผมเล่นกับอาร์ตแล้ว เอาง่ายๆคือ whitelist เนี่ย มันจะกำจัดเอ้ยจำกัดคนเข้าฮะ
ใช่ครับ
คือถ้าเราใส่ชื่อไปนี้ก็คือเข้าเซิร์ฟนี้ได้ฮะ แต่ถ้า แต่ถ้า อะไรวะถ้าอะไรวะถ้าไม่มีใครชื่อนี้ก็ไม่สามารถเข้าได้มันจะบอกว่าอะไรนะอาร์ต whitelist อะไร
บอกว่า ไม่บอกเลยครับมันก็ไม่เข้าไม่ได้ครับมันก็หลุดไปเลยครับ
หลุดมันก็จะอะไรไม่ต้องมีคำว่า whitelist นะ ก็จะโดน save เราก็จะไม่เปิดนะ งั้นเปิดเพื่อการเกียร์นะเพื่อเผื่ออยากเล่นกันเองอ่ะมีคนรู้แบบว่าเอ้ย IP แล้วอ่ะประมาณเนี้ยนี่ครับสามารถเอาวิธีที่ไปกันได้ฮะคือเพิ่มชื่อเพื่อนที่เราอยากให้เล่นไป เข้าในนี้ฮะโอเคฮะ ปรับเป็น true ฮะ โอเคฮะ spawn animal พวกหมูหมาเอ้ยไม่มีกา
กาไก่
online mode ฮะให้คุณปรับเป็น false โดยด่วนนะ FALSE นะ
ผมมีคำจะบอกครับ
ครับ
ถ้าคุณปรับออนไลน์เนี่ยไอ้โมแจงนะครับที่เป็นผู้สร้างเกมอ่ะเขาจะจับได้แล้วเขาก็จะแฮก รหัสคอมเราหรือแฮกรหัสอะไรนะครับเราก็จะเข้า Minecraft ไม่ได้
อ๋อครับถูกครับ game mode คือปรับเป็น1คือเปิด game mode ฮะพวกที่แม่งบินแล้วแม่งมีของอ่ะโอ้โหทุบทีเดียวแตกออกมานะแต่ปรับเป็น0อะเพราะว่าผมมีไง ผมมีอะไรวะ
มี game mode
ใช่ผมเปิดปิด game mode เป็นนะ
false นี่คืออะไรครับคุณลุง
false นี่คือปิด
อ๋อ false คือปิดนะครับ
true คือเปิดฮะ
อ๋อครับ
spawn monster spawn monster ครับคือให้ monster เกิดไหมพวกสเกลสเกิงอะไรพวกเนี้ยครับ
สกิลสเกิง
ก็ปรับเป็น true ไปนะถ้าอยากให้ผู้เล่นเก็บของ อันนี้ก็ไม่รู้ฮะก็ต้องฝึกเอาต่อฮะอันนี้คือแบบต้นๆนะ โอเคแล้วเราเปิดเซิร์ฟ ครับเปิดเซิร์ฟ 5 นาทีละ ก็จะรอ run อย่างนี้ฮะ เอ้ยเดี๋ยว help เออ HELP ฮะ help โอเคเนี่ย help help on อะไร <laughs> ไม่รู้ kick คือ kick player เตะผู้เล่นคนไหนอย่างเช่นผมเตะอาร์ตออกอาร์ตมันเกรียนนะเตะ <laughs> แบน
เตะอะไรเขาล่ะเขาเจ็บดิ
IP ฮะก็แบน IP แบนแล้วก็เอา IP ในฮามาชิเนี่ยแบนใช่ไหมว่าอาร์ต
ฮะ ไอ แบนชื่อที่อยู่ในเกม
อ๋อ OP ก็คือให้ OP ฮะ OP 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 นี่ต้องให้ดีๆนะถ้าเผื่อแบบโดนมันเกรียนมานะเออ OP โอเค DOP คือปลด OP OP คือให้ OP จะเห็นนะว่าเขาถามกันว่าเอ้ย OP เนี่ยให้ OP ยังขอ OP หน่อยดินะขอ OP หน่อยนะประมาณน่ะ ถ้าใครเกลียน
ใช่
เออประมาณเนี้ย
ก็คือผมอะขอบ่อยบ่อย
เออบ่อยมาก TP ก็คืออ่ะสมมติผม TP อย่างเช่นผมเล่นแมปนึงผมตายตกลาวาเอ้ยชิบหายแม่งไปเลย ไปเกิดตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลย แต่ว่าคุณอาร์ตเนี่ยเขายังรอดอยู่นะเราก็
ที่พี่ผมมาครับ
TP ฮะก็กดคือผมจะบอกว่าคนข้างหน้า จะไปหาคนข้างหลังเข้าใจนะครับ ถ้าใครเอาชื่อนี้ก่อน ผมจะ TP หาตึ๊บ เนี่ยผมเอาชื่อขึ้นหน้าก่อนแล้วเอาชื่อคุณอาร์ตด้านหลังคือผมจะ TP ไปหาคุณอาร์ตแต่ถ้าชื่อคุณอาร์ต อยู่
ด้านหลัง
ด้านหน้า แล้วชื่อผมอยู่ด้านหลัง
เออ
จะเป็นอย่างนี้คุณอาร์ตจะ TP มาหาผมอะ
ใช่
ครับ เวลาคุณจะทำคำสั่งอะไรเนี่ยในเกมนะให้คุณกด T T คือ พูดใช่ไหมแล้วก็คุณกดอย่างเงี้ยนี่
บางตัวให้กด enter บางตัวก็กด
เออ
ต้องปรับไปที่ปรับเองนะครับ
ครับ ถูกครับ ทีนี้คือ stop คืออย่างเงี้ย stop serve เดี๋ยวเราจะ stop กันทีหลัง save all save off save all ก็คือ save แบบว่าปกติประมาณเนี้ยฮะ save on list list คืออะไรผมก็ไม่รู้ say ก็พูดนะเหมือนกันกับ set นะ time set time set 0นั่นก็คือ set ใน time แปลว่าในเกมเนี่ยเราอยากแม่งมืด กำลังสร้างแบบนวัตกรรมใหม่ limited edition ประมาณนั้นแต่แม่งเสือกมืดเออก็ time set นะเออ
ไอ้นี่
time set ถูกละ ก็พิมพ์ว่า
นวัต
time set
นวัตกรรมไปเรียกว่านวัตกรรม
เออเอ้ย give นะลืม give ไปลืมคำว่า give นะฮะ
กีฟว่ะ
เออ give เช่นคุณสามารถไปดูใน Minecraft Wiki นะฮะ G I V
VE
give
อ้าว
1 give 276 N เอ้ย give NM 321276แล้วก็1 1นี่คือจำนวนนับ276คือรหัสที่เราจะเสกของใช่ไหม
ใช่ครับ
ส่วนชื่อเนี่ยชื่อของคุณอาร์ตเนี่ยเราอยากเสกให้ใครเออประมาณนี้เสกเราก็กดให้ประมาณนี้นะ ไอ้นี่ทอน่าจะพูดนะเหมือนจะเป็นการส่ง
อ่ะฮะ
message เอ้ยเซอ๋อเซเข้าใจฮะ
ซีก็คือการโทรโข่งอ่ะเหมือนในเกมที่เราเล่นกันมันจะมีโทรโข่งประจานให้ทุกคนรู้ทั้งหมดเลย
อ๋อ อ๋อเออใช่
มันจะ เหมือนอย่างนั้นแหละครับเออนั่นแหละครับก็คือการซี
แล้วก็ tell ฮะก็การพูดปกติเหมือนพูดกระซิบใช่ไหม XP นี่คืออะไรวะ
XP จำไม่ได้ครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนนะ game mode เงี้ย GAMEMODE นี่เราพิมพ์อย่างเงี้ย จะเปิด game mode ของเราอย่างเช่นผมจะเปิด game mode ผม RUG 1475แล้วก็ปรับเป็น1 1คือเปิด 0คือ ปิดนะครับอาร์ตคุณทำอะไรครับ
กินนมครับ
ถูกต้องกินนมนะครับตืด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 เนี่ย ครับ
<laughs>
เราก็ stop stop ก็กด
อ้าว
stop stop serve ขอแนะนำให้ stop นะครับ ถ้าไม่ stop ไปกดกากบาทผมไม่มั่นใจนะว่าข้อมูล ตัวเลขคุณจะ save นะครับที่ไปกดกากบาท เฮ้ยเพชรในบ้านกูหาย โอ้โหอุตส่าห์ได้โอ้โหเว้ยแม่งกวนตีนคนทำเซิร์ฟแม่งนะประมาณนี้นะก็ระวังหน่อยให้คุณกด stop อ่ะ นี่ก็จะปิดอันนี้ อัตโนมัติ แล้วให้คุณดาวน์โหลดฮามาชิมา
เอาละจบ
ขาดไม่ได้คือฮามาชิ
ฮามาชิไม่ใช่ฮามาจิ
ฮามาชิฮามาชิ แล้วก็ จะเอาไว้ด้านล่าง description เราดาวน์โหลดนี่นะ ดาวน์โหลดนี่ พอเราโหลดเสร็จปุ๊บติดตั้ง เราเข้า ในดาวน์โหลดอันนี้มันมีภาพ มีภาพ มีภาพ เนี่ย สร้างด้านล่างคือการคือ รหัสเรื่อง รหัส รหัส แล้ว เข้า สร้าง ก็จะเป็นอย่างนี้ อยากให้พาร์ทการสร้าง เซฟ ก็ ตรง นี้
เอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โทษโทษครับ
ครับ
เมื่อกี้มันกระตุกครับพอเมาส์กระตุกคอมค้างไปเลย
โอเคนะนี่ เราก็จะเป็นเงี้ย เราผมจะได้ผ่านมาที่นะครับเพราะว่าเราจะเพื่ออะไรเราเลยผมใช้ ก็เนี่ยใส่ password อะไรวะ ID ถูกใช่ไหมอาร์ต
ครับผมแล้วเข้าไม่ได้
ครับคุณอาร์ตใช้ถูกเขาไม่ได้คือ บอกแล้วคุณอาร์ต
คืออาจจะเป็นเพราะฮามาชิคนใช้เยอะทั่วโลกนะครับ อาจจะเป็นแบบว่าฮามาชิคนไม่ดีหรือมันไม่ใช่ไม่ดีครับมันอาจจะหลุดหรืออะไรสักอย่าง
อืมครับ
คุณสมมติว่า งานเซิร์ฟบาลาบาอยู่ไม่ได้คุณ บาบาเสร็จแล้วเข้าไม่ได้เฮ้ยเป็นไรวะ คุณก็เลื่อน circle ไปอยู่ข้างหน้าแล้วกด space bar ครั้งหนึ่งจะขยับมาใช่ไหมครับ
ครับ
ครับโอเค แล้วคลิก password ไปแล้วลองจอยอีกทีนะครับ ถ้ามันไม่ได้อีกก็ คุณก็ลองทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็แล้วแต่ดวงคุณนะครับ เพราะฮามาชิคนใช้เยอะทั่วโลกครับ
ครับ ถ้าไม่ได้ก็เสียใจด้วยฮะ ก็คือ
ไม่ต้องเสียใจนะครับ คุณก็ลองทำทุกวันเรื่อยๆครับ
ไม่ถ้ามีวิธีแก้ได้หายชัวร์ฮะให้คุณ set add pass เนี่ยออกปุ๊บ ผมเซตออกแล้วปุ๊บผมเดี๋ยวผมเตะคุณอาร์ตออกนะ
เอ้าเตะอะไรกูอีกแล้วล่ะ
เตะเหอะ ผมจะคลิกออกคลิกหนึ่งคลิกตรงนี้กดออกเตะ
โอ้ยอ้าว
แล้วคุณลองเข้าฮะคุณลองเข้า
หาย เฮ้ยหาย
เข้าให้คุณแค่ กรอก ID ด้านบนฮะไม่ต้องใส่แล้วก็จอยเข้ามาเลยฮะ จอย
เข้าได้แล้ว
โอเคฮะเนี่ยก็เสร็จวิธีการ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายชิบหายแล้วครับค้างฮะ
เอาอีกแล้วกูขี้เกียจอัพคลิปมึงอยู่แล้วนะ